สวัสดีค่ะ นาจากร้านนาราพระเครื่องนะคะ วันนี้นาจะมารีวิวหลวงปู่ทิมนะคะ วัดละหารไร่จังหวัดระยอง พระแท้พระเก่าทันหลวงปู่ทิมปลุกเสก ทางร้านมีให้บูชาทั้งหมด สาม รุ่นค่ะ รุ่นแรกนะคะ ก็คือเป็นรุ่นเสมาแปดรอบ รูปเหมือนหลวงปู่ทิม รุ่นนี้จัดว่าเป็นรุ่นที่ยอดนิยมบูชานะคะ ออกปี สองพันห้าร้อยสิบแปด เนื้อทองแดงนี่สวยมากๆนะคะ เป็นเนื้อทองแดงที่สีเสมอกันทั้งองค์ แล้วก็เนื้อทองแดงออกจากผิวไฟ สีสวยแบบนี้นี่จัดว่าหายากนะคะ ด้านหน้าและด้านหลังค่ะ แล้วก็กรอบเลี่ยมกรอบทองคำแท้ สิบแปด เค หรือทองคำแท้ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ งานแกะลายด้วยมือ แล้วก็ยกซุ้มหัวสิงค่ะ สวยมากๆนะคะ ดูลายเลยสวยมากๆ องค์ท่านก็งดงามมากๆค่ะ เราให้หน้าบูชานะคะ พร้อมบัตรรับประกันพระแท้จากสถาบันพระแท้เป็นท่าพระจันทร์ ดอทคอม ค่ะ มาพร้อมบัตรรับประกันพระแท้จากสถาบันนะคะ องค์รุ่นที่สองที่ทางร้านมีให้บูชาแท้และทันก็คือเหรียญห่วงเชื่อมแปดรอบ รูปเหมือนหลวงปู่ทิม รุ่นนี้จะเป็นรุ่นที่เหมือนองค์จริงหลวงปู่ทิมที่สุดนะคะ ผิวนี่เนื้อทองแดงสวยมาก เป็นเนื้อทองแดงนะคะ ผิวสวยสม่ำเสมอ สวยไร้ตำหนิเลยค่ะ องค์ท่านนี่จะคมชัดมากนะคะ ด้านหน้าและด้านหลัง เลี่ยมกรอบทองคำแท้ สิบแปด เค นะคะ ยกซุ้มหัวสิง งานก็เป็นงานแกะลายกรอบแกะลายด้วยมือนะคะ จะสวยคมชัด ไม่ใช่งานปั๊มลายทั่วไปค่ะ รุ่นสุดท้ายทางร้านมีให้บูชาแท้และทันนะคะ ก็คือพระปิดตาหลวงปู่ทิม นี่เป็นเนื้อทองแดงเช่นกันนะคะ ออกปี สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด เลี่ยมกรอบทองคำแท้นะคะ รุ่นนี้นะคะ จิ๋วแต่แจ๋ว เป็นเลี่ยมแล้วนะคะ จะขนาดเท่าเหรียญหนึ่งบาท เป็นองค์เล็กๆนะคะ ห้อยคอติดคอได้ทุกวัน นี่ด้านหลังนะคะ ด้านหลังจะเป็นรูปเหมือนหลวงปู่ทิม ร้านนารานะคะ ให้บูชาพระแท้พร้อมบัตรรับประกันพระแท้นะคะ เราจะมีบัตรรับประกันจากสถาบันพระแท้ ก็คือท่าพระจันทร์ ดอทคอม ให้ด้วย เยี่ยมชมราคาได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท นาราหก ดอทคอม ร้านนาราเปิดราคาพระแท้ทุกองค์ แล้วก็มีบัตรรับประกันพระแท้ ไม่แท้คืนเงินเต็มจำนวนค่ะ วันนี้นาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ